เด็กเปรียบดังผ้าขาวที่รอสีแต้ม เปื้อนหรือแจ่มขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ถ้าสอนด้วยการตั้งกำลังใจ เขาจะได้สิ่งสำคัญเชื่อมั่นตน ถ้าสอนด้วยความก้าวร้าวเอาอำนาจ เขาจะขาดอ่อนน้อมไปไร้เหตุผล ถ้าสอนด้วยการยอมรับนับถือตน เขาจะสนรักคนได้ไร้เกลียดชัง ถ้าสอนด้วยความละอายขายหน้าเพื่อน เขาจะเตือนว่าตนผิดไม่คิดหวัง ถ้าสอนด้วยความมั่นคงตรงจริงจัง เขาจะยังความศรัทธาค่าชีวิต ถ้าสอนด้วยคำเย้ยหยันปั่นสามารถ เขาจะขาดอายคนจนเสียสิทธิ์ ถ้าสอนด้วยความนิยมชื่นชมชิด เขาจะติดซึ้งคุณค่ากล้าทำจริง ถ้าสอนด้วยการตำหนิติจู้จี้ เขาจะมีนิสัยปากร้ายหยิ่ง ถ้าสอนด้วยการยินยอมพร้อมพึ่งพิง เขาจะยิ่งพอใจในตนเอง ถ้าสอนด้วยความมานะขยันกิจ เขาจะติดความอดทนเป็นคนเก่ง ถ้าสอนด้วยจริยธรรมให้ยำเกรง เขาจะเปล่งความเป็นธรรมล้ำเลิศเอ่ย